สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ สวน ป่านะครับ สวนป่าป่าร่วมยางนะครับ ป่าร่วมยางนะครับ ระหว่าง แถวยางนะครับ ได้เสริมไม้ป่านะครับ ไม้ป่า อะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนี่คือต้น ยางนานะครับ ยางนา เสริม เพิ่มเติมนะครับ ส่วนจุดไหนที่ ต้นยาง ตายนะครับก็โค่นออกนะครับ โค่นออกก็เสริมไม้ลงไปนะครับ นี่แรกเริ่มก็ ต้นพะยอมนะครับ ต้นพะยอมใบ กระเพาะนะครับใบกระเพาะสำหรับ ทำข้าวต้มนะครับข้าวต้ม สามเหลี่ยมแล้วก็นี่ก็ ต้นพะยอมนะครับต้นนี้ต้นพะยอมนะครับ สูงมากแล้วหลายปีแล้วนะครับต้นพะยอมต้นนี้ โซนนี้นอกจากมียางนาแล้วก็ยังมี ต้นประดู่นะครับ ประดู่นี่โดน เครื่องตัดหญ้าหลายรอบนะครับ ก็เลยไม่โต สูงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังเป็นยางนานะครับ ยางนาแล้วก็ ต้นประดู่ 2-3 ต้นนะครับ ต้นโคกตรงนี้ <coughs> มี ต้นยางนานะครับ ต้นยางนานี่เอาเม็ดมาวางไว้นะครับ เม็ดที่ มีรากงอกแล้วนะครับ แล้วเอามาวางไว้นะ มันติดมา2ต้นก็เลยไว้ทั้ง2ต้นนะครับ แล้วก็นะเกิดมา2ต้นนะครับไม่ได้แยกกันครับ วางเม็ดไว้ หลุมละ2เม็ดนะครับ ก็เลยออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับแต่บางหลุมก็ งอกต้นเดียวนะครับต้นเดียว โซนนี้ ไถยกล่องตรงกลางนะครับ ไถยกล่องตรงกลาง เมื่อปีที่แล้วได้ลงต้น หลักๆก็คือ ต้นมอกกะดีนะครับ แล้วก็สลับกับ ต้นพะยอมนะครับ มอกกะนีกับ สลับกับพะยอมนะครับ ปีนี้ได้เสริมนะครับ เสริมต้น บุญนาคไปด้วยนะครับ ต้นบุญนาคนะครับ เสริมต้นบุญนาคไปนะครับ นี่คือต้นบุญนาค นาคบทนะครับ นาคบทหรือบุญนาคนะครับ เสริมไปนะครับ ก็มีมหาดด้วยนะครับ ต้นมหาดก็มาเสริมนะครับ โซนนี้ก็จะโดยส่วนใหญ่ก็มอกกานีกับ ต้นพยอมนะครับระยะ3 เมตรนะครับ ระยะ3 เมตร ปีนี้เราได้เสริมไม้ เพิ่มอีกนะครับเพราะว่า เราปลูกระยะ3 เมตร ต้นไม้เราที่เพาะไว้ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าต้นไม้บางชนิด จะรอดไหมนะครับก็เลยเสริม ไม้แดงไปนะครับ ไม้แดง เพิ่งลงเมื่อวานนะครับลงพักฝนตกเลยนะครับ เสริมไม้แดงไประหว่างกลางอีกนะครับ เรายังมีพันไม้อีกเยอะ พันไม้อีกเยอะนะครับ ไม่มีที่จะปลูกแล้ว ไม่มีที่จะปลูกแล้วก็เลยลงเพิ่มใน แถวยางนี่นะครับ เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราถ้าไม่ตัดหญ้าเนี่ย เถาวัลย์นะครับจะขึ้นพันนะครับต้นไม้ต้นโตๆยังตายได้นะครับ เนี่ยครับมอกกานีนะครับ ไม่แตกใบแล้วแต่ว่ายอดยัง ด้วยความที่ว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยนะครับเมื่อปีที่แล้ว ต้นใหญ่ที่เหลือจากการชำหลายปีแล้ว2 ปีแล้วครับ ชำตั้งเอาไว้2 ปีนะครับ เพิ่งเอามาลงเมื่อปีที่แล้วนี่เท่ากับว่าอายุจริงๆของเขา3 ปีนะครับ3 ปีแต่ว่าเพิ่งเอาลงดินเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว นะครับ โซนนี้ไปตลอดเลยนะครับ มอกกานีกับ ยางนานะครับ มอกกานีกับยางนา ส่วนก่อนหน้านี้นะครับ บริเวณ ที่ต้นยางยืนต้นตายนะครับเราก็เสริมไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียน ไม้พะยอม ไม้จำปาทอง หรือแม้กระทั่งต้นหยีนะครับต้นลูกหยี นะครับ อันนี้เป็นมอกกานีนะครับ มอกกานียังตั้งลำไม่ได้นะครับเพราะว่าเอาต้นใหญ่มาลงนะครับต้นเม็ดกว่าแล้ว เอามาลงดินพะยอมด้วยนะครับนี่เพิ่งลงเมื่อปีที่แล้วนะครับ สูงเนี่ยเกือบ2 เมตรเลยนะครับ บางต้น โซนนี้นะครับ เสริม เป็นไม้ไผ่นะครับไผ่ซางหม่นนะครับ สั่ง กิ่งมานะครับสั่ง ที่ตอนมาครับกิ่งตอนมาลงนะครับ เหลือไม่กี่กอนะครับติดไม่กี่กอ ครับโอเคนะครับเดี๋ยว เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ